สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มา สักครู่นะครับ มาจะ เอ่อมาแชร์ประสบการณ์นะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมแชร์แป๊บหนึ่ง เออ โอเค ใครเข้ามาแล้วก็ ฝนใกล้ตกแล้วนะครับ ที่บ้านผมนี่ เมฆครึ้มมาแต่ไกลเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอฟังเสียงผมแป๊บหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค ได้แล้วนะครับอ่า ก็เมื่อกี้นี้นะครับ ก็มี โอกาสได้เอ่อเป็นครั้งแรกนะครับ หลังจากที่มีมีการคลายล็อกนะครับ การประกาศใช้พรกโควิด ให้ห้างสรรพสินค้าเปิดดำเนินการเปิดดำเนินการได้บางส่วนนะครับ นะครับ ก็เลยเอามาแชร์ให้ท่านทราบนะครับ สวัสดีนะครับ คุณกัลยาอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็ รถเยอะนะครับ อันนี้ถ่ายมาให้ดูเนี่ย สังเกตว่า รถหนาแน่นรถรถยนต์นะนะครับ หนาแน่นเลยแหละ คือรถติดนะพูดง่ายๆว่ารถติดตอนนี้ ถ้าเทียบกับว่ารถติดแบบปกติไหม ผมว่าประมาณ ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ประมาณสัก เก้าสิบ ถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วที่รถการจราจร เอ่อ รถเนี่ยค่อนข้างจะมากนะครับ ต่อไป ต่อไปก็รูปนี้นะครับ รูปนี้ แชร์รูปนี้นะครับ แชร์ให้ดูนี่นะครับ วิธีการเข้าห้าง คือทุกคนก็จะต้อง เอ่อใส่หน้ากากนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยทุกคนเลย ทุกคนจะมีหน้ากากแล้วก็เขาก็จะมีการล็อกนะครับ ให้ ให้เข้าออกในช่องทางที่จำกัดเท่านั้นนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเกือบจะแทบทุกที่นะครับ ก็ เป็นมาตรการในการ สืบสวนนะครับ ถ้ามีกรณีการติดเชื้อเนี่ยก็จะเป็นมาตรการในการสืบสวน ซึ่ง ก็ลำบากมากขึ้น แต่ก็เข้าใจได้ว่าต้องทำนะครับ ก็ขอบคุณ สิบห้า ท่านที่เข้ามาดู สวัสดีคุณ คุณทัศพรบุหลงนะครับผม ก็ไปร้านห้างใกล้ๆนะครับ ยังไม่อยากไป ที่อื่นที่มัน มากกว่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรูปนึงนะครับอ พอเข้าไปแล้วนะครับ ก็ จะต้อง ลงอะไรไทยชนะนะครับเอาไลน์ขึ้นมาแล้วก็ลง ไทยชนะ เอ่ออันนี้ คุณแฟนผมเขา ไม่ไม่ลงแอปเขาก็ใช้วิธีเขียนเอาเลยซึ่งมันก็เร็วกว่าในการเขียนนะครับเพราะว่ากว่าจะกดแอปกว่าจะรอโหลดกว่าจะ อะไรเนี่ยคนข้างหลังเขาก็รอนี่ยังดีว่าไปในช่วงที่ คนยังไม่เยอะนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เลิกงานถ้าคนเยอะนี่ก็รอคิวพอสมควรซึ่ง บอกได้เลยนะครับว่า ทุกคนให้ความร่วมมือหมดเลยนะครับไม่มีใครที่ไม่ทำหรือว่าไม่ให้ความร่วมมือนะครับทุกคนให้ความร่วมมือหมด นะครับ ก็ เป็นอะไรที่ ต้องต้องปรับตัวผมก็ไม่เคยจะต้องไปนั่งอะไรเรา เอ่อไป อะไรเงี้ยเราก็คือเดินไปเดินเล่นอยากจะเดินเข้านั่นเดินเข้านี่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงไม่ได้นะครับ อ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวต่อนะครับต่อนะ ไปกันเร็วๆนะครับใครก็มาดูย้อนหลังเอาละกัน โอเคต่อไป ปุ๊บอ่ะ ปุ๊บปุ๊บอ่าภาพนี้นะครับ อ่าแชร์ภาพนี้ อันนี้ก็เป็นบริเวณห้าง CDC ถนนราชพฤกษ์นะครับอันนี้พูดได้นะไม่ได้หมิ่นประมาทอะไรเขาส่วนข้างบน เอส เอฟ Cinema นั้นยังไม่เปิดนะครับอันนี้ผมทราบดี ร้านอื่นๆก็เปิดหมดแล้วนะครับบางร้านก็ เปิดครับแต่ว่ายังไม่รับลูกค้า นั่งรับประทานอาหารที่ร้านนะครับ ก็แล้วแต่ว่า ร้านไหนที่เขาพร้อมนะครับ เอ่อ CDC ราชพฤกษ์เนี่ย เป็นข่าวใหญ่โตเหมือนกันว่าปัจจุบันนี้ก็มีร้าน เอ็ม โอ เอส Burger หรือ Moss Burger เนี่ยนะครับที่ที่ได้มาเปิดแล้วนะครับพอดีเมื่อกี้ก็คือความยากลำบากมันอยู่ตรงนี้ครับ มันก็ไม่ใช่ความยากลำบากเป็นความที่จะต้องคิดให้มากขึ้นอีก นะฮะคือคุณจะเข้าร้านหนึ่งคุณก็ต้องเช็คอินเขานะครับวัดอุณหภูมิเขาใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือหนึ่งครั้งพอคุณเดินออกมาคุณจะไปเข้าอีกร้านหนึ่งคุณก็ต้องทำขั้นตอนนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็รวมทั้งทางเข้าออกด้วยนะครับ อันนี้ดีอย่างหนึ่งคือ ถ้าปกติไอ้ร้านโล่งๆตรงนี้นะครับก่อนที่จะมี การระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัสเนี่ยเขาก็จะ เอาร้านค้าเล็กๆ kiosk เล็กๆมาขายของเต็มไปหมดเลย ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรนะฮะเพราะว่า มันคือทางหนีไฟครับมันคือ fire exit สมมุติว่ามีไฟไหม้เนี่ยคุณจะได้ไม่เหยียบกันตายนะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ ก็ตอนนี้เขาก็ไม่ไม่เอา kiosk อะไรมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันทำให้เกิดความหนาแน่นมากขึ้นนะครับ อันนี้ผมมาแชร์ให้ฟังนะครับ จากประสบการณ์ประสบการณ์ ส่วนตัวของผมนะครับ นะอันนี้ YouTube ของผมนะครับ icyremy ขอโฆษณาหน่อย ถ้าท่านดูกันเยอะๆ ผมก็จะจะได้เงินนะครับอ่าอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับ อยากได้เงินครับ ขอให้เข้าไปดูกันเยอะๆนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ภาพต่อไป อ่าอันนี้ถ่ายให้ดูหน่อย มันก็มีความ โล่งมากขึ้น แต่ร้อนนะวันนี้ร้อน มีความโล่งมากขึ้น เอ่อ เดินได้มากขึ้น แต่คนคนลูกค้าก็เดินกันแบบด้วยความระมัดระวังอ่ะคือรู้เลยว่า มันไม่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมฟังเสียงแป๊บหนึ่งเสียงผมเป็นยังไงบ้าง อ่ะโอเค มันมัน มันไม่เหมือนเดิมครับ เอ่อมันมีพื้นที่ว่างมากขึ้นมีคนเดินน้อยลงมีข้อจำกัดมากขึ้น นะครับ ตอนนี้ดูอยู่ใน เอ่อ Facebook สิบสาม อยู่ใน YouTube ไม่มีเลยนะครับเขียนคอมเมนต์มาได้นะครับถ้าจะช่วยผมก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่า เสียงชัดเจนดีไหมภาพชัดเจนดีไหมนะครับ อ่าก็หัวข้อนะครับเดินห้างหลังผ่อนคลายโควิด สิบเก้า ดีกว่าไม่ผ่อนคลายนะครับอย่างน้อยเปิดให้ธุรกิจได้หายใจคนได้ออกไปเดินคนก็ไม่เครียดนะครับ ก็ดีกว่าพูดตรงๆว่าดีกว่าแต่ก็ ต้องปรับตัวอีกเยอะนะครับอ่ะอันนี้ให้ดูภาพนี้ครับ แต่ละภาพนี้แชร์ได้หมดนะครับไม่มีหมิ่นประมาทเป็นข้อเท็จจริงแล้วผมก็พูดในลักษณะที่ไม่ได้ทำให้เสียหายใดๆนะครับอ่ะให้ดูภาพนี้เลยครับ ทำไมต้อง เตรียมพร้อมมากขึ้น อย่างร้านเนี้ยพูดได้เลยก็คือร้าน บี ทู เอส ก็เป็นร้านในเครือของ Central ใช่ไหมครับ แล้วก็เขาก็มีมาตรการมากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขยายนิดนึง มาตรการของเขาก็คืออันนี้ครับผมก็ประสบพบกับตัวเองเลย คือเขาจำกัดคนครับ ในนี้นะฮะเขาจะนับหัวเลยครับว่าจำนวนลูกค้าสูงสุดนะครับไม่เกินสิบห้าคน แล้วก็ ตอนหนึ่งคนเนี่ยเขาให้เวลาอยู่ได้ไม่เกินสามสิบนาที ผมคิดว่ามีเจ้าที่รัฐนะครับไปตรวจสอบทุกร้านแล้วก็ทำข้อตกลง กันแต่ละแต่ละร้านนะครับว่าความหนาแน่นของร้านการจัดวางของเนี่ย มันทำให้พื้นที่ระยะห่างมันมากน้อยเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น แต่ละร้านจะไม่เหมือนกัน นะครับแต่ละร้านจะไม่เหมือนกันอันนี้เป็น บี ทู เอส นะครับที่ CDC ราชพฤกษ์นะครับ ไปอีก ไปต่อไปนะครับ ต่อไปต่อไปต่อไปพอมีภาพมาแชร์กันเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวนะครับปรับภาพก่อน ปึ๊บ อ่ะ อ่ะปรับภาพก่อน ภาพต่อไป อ่าโอเคโอ้ไม่ได้แล้ว สักครู่ครับอ่ะ อันนี้ก็เป็น ร้านที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วใช่ไหมครับนะ เปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วนะครับร้าน กาแฟ Starbucks นะครับ ก็เปิดเรียบร้อยแล้ว เอ่อ เปลี่ยนไปเยอะนะครับโดยเฉพาะ สาขาที่ CDC ถนนราชพฤกษ์เนี่ย การจัดวางต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า มันเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยว Starbucks อ่ะนี่ครับ โอเค อ่ะ share screen นะครับเขามีมาตรการมาตรการอย่างนี้นะครับขอโทษนะฮะมันเป็นไลฟ์สดนะครับนี่คือมาตรมาตรการของร้าน Starbucks คือเอ่อจำจำกัดจำนวน ลูกค้านะครับให้บริการได้ ไม่เกินสามสิบที่นั่ง แต่ว่าผมไม่เห็นนะครับว่าเขาจำกัด เวลาการนั่งนะครับ ไม่ไม่มีนะครับไม่มีข้อจำกัดเวลาการนั่งขณะนี้ Starbucks ที่ CDC ถนนราชพฤกษ์เนี่ย เอ่อเข้าไปนั่งได้แล้วนะครับแต่ว่ามีการจำกัด เขาจะนับหัวเลยว่าไม่เกินสามสิบคนนะฮะซึ่งร้านเขาก็ค่อนข้างใหญ่ครับทำให้เขาสามารถที่จะ จำกัดได้นะครับ อ่าอันนี้ได้ไหม จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนนี่นะฮะอย่างเนี้ยอ่าอย่างนี้ได้นะฮะ เนี่ยครับอ่ะขยายให้ดู เขาก็มีข้อจำกัดเพิ่มเติมว่า Starbucks Cares นะครับขอความร่วมมือนะครับลูกค้าทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนเข้าร้านและเว้นระยะห่างเมื่อใช้บริการภายในร้านนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นะ เขาเขียนอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ทุกคนนะ ทุกคนก็ปฏิบัติตามหมดเลยทักทายคุณครูโบนะครับสวัสดีนาทีจันมูลนะครับ ก็ เเข้าไปนั่งได้แล้วนะครับ limit ไม่เกินสามสิบ ไม่มี time limit ใส่หน้ากากอนามัยนะครับวัดอุณหภูมิเช็คอินด้วย แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ให้ล้างมือด้วย มันก็มันก็เยอะขึ้นเยอะ เยอะขึ้นเยอะนะครับคือที่ต้องไปเนี่ยเพราะว่า มันอยู่บ้านนานๆก็ไม่รู้จะทำอะไรนะฮะ ก็ ต้อง ต้องขยับขยายต้องคือมันเหมือนกับเราเป็นมนุษย์นะนะฮะให้ให้เราอยู่ มันก็ยังไงไม่รู้แหละนะอันนี้ก็ภาพสุดท้ายนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแชร์ให้ดูภาพสุดท้ายนะฮะ ปึ๊บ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 เป็นหลักฐานนะครับ อ่า เช็คเอาท์แล้วนะครับเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีแล้วก็คุณเช็คอินเมื่อสี่นาทีที่แล้ว คือแต่ร้านที่แต่ร้านร้านค้าร้านอาหารนะฮะเอ่อ business unit หรือว่าแต่ละ หน่วยธุรกิจที่เปิด แต่ละหน่วยเลยนะครับเข้า บี ทู เอส ก็เช็คอินออกก็เช็คเอาท์นะครับเดินเข้า Adidas ก็เช็คอินเช็คเอาท์เดินเข้าไปซื้อกาแฟ Starbucks เช็คอินเช็คเอาท์จะเดินกลับเข้าไปอีกรอบนึงเช็คอินอีกนะครับ อย่าง CDC ถนนราชพฤกษ์เนี่ยมันมีส่วนที่เป็นภายในของเขาใช่ไหมครับก็จะเป็นส่วนที่มีแอร์นะครับกับข้างนอกในส่วนที่ไม่มีแอร์เนี่ย ก็ เดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดู เนี่ยอย่างตรงนี้นะครับท่านท่านจะเข้าแล้วจะเดินออกแล้วจะเดินเข้าเดินออก เลยเนี่ยนะไม่ได้นะฮะนะตรงนี้นะฮะแต่ก่อนเนี่ยเราก็เดินกัน ตามใจฉันน่ะ นะฮะบางทีเดินไปซื้อมือถือแล้วอ่ะเดินกลับไป Big C อีกเดินออกมาเดินไป บี ทู เอส อ่ะแล้วเดินกลับไป เอ่อเดินกลับเข้าไปใหม่เนี่ยคือทุกครั้งที่เข้าทุกครั้งที่ออกเนี่ยต้องเช็คอินและเช็คเอาท์ตลอด นะครับอันนี้ก็มาเล่าให้ฟัง นะว่า มามาตรการมันก็ เพิ่มมากขึ้นนะครับ จากลานตรงกลางเนี่ยซึ่งผมเห็นด้วยมากๆนะฮะไม่ควรให้คีออสไม่ควรให้ร้านเล็กๆมาขายของเนี่ย เพราะมันเป็นทางเดินหนีไฟครับผมก็ อ่ะไม่ไม่รู้จะพูดยังไงหลายๆที่ก็ทำกันนะฮะตอนนี้ไม่ได้แล้วฮะตอนนี้คือเข้มงวดตอนนี้โล่งกันเลย มันก็มันก็ทำให้ผมว่าตรงนี้ดีนะครับ คือบางทีเรา maximize เอ่อ space มากเกินไป นะที่นิดเดียวก็เข็นคีออสมาวางขายเดือนหนึ่งก็ได้ค่าเช่าหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ย เออแต่ตอนขออนุญาต เปิด ห้างเนี่ย ต้องไปดูแบบว่าขอไว้ยังไงนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาตรวจกันหรือเปล่าแต่ตอนนี้เราไม่ได้แล้วล่ะทุกที่เนี่ยเข้มงวดพูดแล้วว่า เข้มงวด หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่มีแบบว่าอ่ะตามสบายอยากเดินเดินตามสบายตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ เอ่ มีอะไรอีก อ๋อ มีอีกร้านหนึ่ง แต่เดี๋ยวผม ผมดาวน์โหลดลงมาก่อนไหม เอ่อ มีใครมีความคิดเห็นอะไรไหมครับ ผมตอนนี้ผม ไลฟ์ทั้ง โอ้ มีส่งไลน์มาสักครู่นะครับ อันนี้เป็นรายการสดนะครับ ทำสดๆ เพิ่งกลับมาแล้วก็ เอ่อ บางร้านเขาก็ เขาก็ยังไม่เปิดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมดูสิ มี มีอีกภาพหนึ่งที่ยังไม่ได้แชร์ อ่ะ เดี๋ยวดาวน์โหลดก่อน อ่า สักครู่นะครับ อ่า มีอีกภาพหนึ่ง อืม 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 อ่า ภาพนี้ ภาพนี้ผมดาวน์โหลดมาก่อน ปุ๊บ อันนี้เป็นภาพสุดท้ายที่อยากจะโชว์ให้ดูนะครับ อืม เป็นร้านร้านหนึ่ง อ่า โอเค มา ปุ๊บ แต่ละยูนิตเขาไม่เหมือนกัน แต่ละร้านไม่เหมือนกัน อ่า นี่คือร้าน Adidas ครับ อ่า นี่คือร้าน Adidas นะฮะ เดี๋ยวขยายให้ดูดีกว่า เนี่ยฮะ เขาก็จะติดไว้เลยว่า เห็นไหมฮะ เนี่ย Adidas นะฮะ Adidas Outlet เนี่ย ติดไว้เลยเห็นไหมฮะ ว่าไทยชนะนะ ซึ่งก็ ต้องเข้าโดยใช้ คิว อาร์ code คิว อาร์ code reader นะครับ ถ้ามี ไลน์ แล้วเนี่ย มันก็มีตัว คิว อาร์ code reader ก็สแกนตึ้งเข้าไป ก็กดเช็คอินนะครับ เช็คอินเสร็จ แล้วก็มีศูนย์ปฏิบัติการด้วยเนี่ย พวกนี้คือการที่เขาอ้างว่า ทางรัฐบาลเนี่ยเขาอ้างว่าต้องการ ลงบันทึกสืบสวนสอบสวนไว้นะครับ แต่อันนี้เป็นข้อมูลที่ก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลเหมือนกันนะ ผมก็มีความเป็นกังวลนะฮะ แต่ว่าถ้าไม่ทำเขาก็ไม่เข้าอีก ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้แมนนวลเอา นะฮะ แมนนวลก็คือไปถึงแล้วก็กรอกด้วยมือ ซึ่งบางคนเขาก็ไม่อยากใช้แมนนวลครับ เพราะว่า เอ่อ มันไอตัวเนี่ย ปากกาครับ มัน <laughs> คุณก็ต้องไปใช้ร่วมคนอื่นนะ หรือไม่คุณก็ต้องพกปากกาไปเอง แล้วก็เขียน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  แล้วก็เข้าแล้วก็ออกนะครับ หมดละ นั้นก็เป็นการไป แชร์ประสบการณ์ที่จะไปเดินห้างนะครับ สวัสดีทักทายนะครับ หลายๆท่านนะครับ <laughs> มีนกมาอยู่ด้วยนะฮะ ที่บ้านมีมีนกนะฮะ โอเค ก็ ลืมติดขึ้นไปนะฮะ เดินห้าง หลังผ่อนคลายโควิด สิบเก้า เป็นวันแรกครับ เมื่อวานผมไม่กล้าไป เพราะว่าเป็น เป็นวันแรกวันที่ สิบเจ็ด เป็นวันแรกที่ ห้างต่างๆสามารถเปิดได้นะครับ ก็เลย ลองไปวันนี้ แล้วก็ไปในช่วงที่ยังไม่เลิกงาน เหลื่อมเวลาให้คนน้อยๆหน่อย คอมเมนต์นะครับ ก็ มันก็ยุ่งยากมากขึ้นแน่นอน นะครับ ยุ่งยากมากขึ้นแน่นอน แต่ก็พร้อมที่จะ เอ่อ ให้ความร่วมมือนะครับ ส่วน เอ่อ รัฐบาลหรือว่าหน่วยงานรัฐต่างๆเนี่ยต้องมีกลไกหรือกลไกในการ เอ่อ ดูแลข้อมูลส่วนบุคคลของ ลูกค้าเหล่านี้เนี่ยนะครับ ว่า จะเอาไปใช้ทางไหนบ้างนะครับ ไม่อย่างนั้นมันก็กลายเป็นภาษาฝรั่งเขาเรียก เอ่อ Big Brother ไปหมดเลย ก็คือคุณจะเดินไปที่ไหนก็ตามจะต้องมี เอ่อ หน่วยงานรัฐนะครับ เอ่อ ซึ่งควรจะเป็นลูกจ้างของเราเนี่ยนะ มาคอยตรวจเช็คอยู่ตลอดว่าคุณไปที่ไหนทุกวินาทีต่างๆนะฮะ ถ้าไปใช้ในทางการ เอ่อ ค้นหาสืบสวนนะครับ แล้วก็จำกัดวงของ ในกรณีที่มีการติดเชื้อเนี่ย จำกัดวงตรงนี้ อันนี้โอเคผมรับได้ แต่ก็ต้องจำกัดวันด้วยนะ เข้าใจว่าตอนนี้ ให้ไว้ต้อง หกสิบ วัน แล้วก็หน่วยงานใดบ้างที่จะเอาไว้ใช้นะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลที่ เอ่อ บางทีเราก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะ คือคนธรรมดาทั่วไปก็ไม่ ไม่ว่าอะไร แต่ว่า มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ กฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลก็กำลังจะ จะ จะบังคับใช้นะฮะ แต่ก็คิดว่าได้ข่าวแล้วล่ะว่าเขาคงจะ จะเลื่อนการบังคับใช้นะครับ อ่า อ่ะ ให้จบที่ภาพนี้แล้วกัน นะครับ จบที่ภาพนี้แล้วกัน มันเปลี่ยนไหม อ่ะ ไม่เปลี่ยน อ๊บ นะฮะ อ่ะ มาจบที่ ภาพไหนดี ภาพนี้แล้วกัน ห้างสรรพสินค้า Community Mall CDC ถนน ราชพฤกษ์ครับ ใช่ครับ คุณธนพลเขียนมาเวียดนามเปิดโรงเรียนแล้วครับ ถูกต้องครับ แล้วก็ขอบคุณคุณกัลยานะครับ ที่เขียนมาด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นใน Facebook เลย คุณธนพลก็รับชมจากใน Facebook ก็เขียนมาให้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ จริงๆโรงเรียนของเราก็เปิดได้นะครับ แต่ว่า มันต้อง ต้องอาศัยความ กล้าหาญความรับผิดชอบ แล้วก็ความสามารถในการ สื่อสารกับสังคมโดยรวมนะครับ ว่า สังคมเนี่ยเขามีความ เชื่อถือในข้อมูลภาครัฐมากน้อยเพียงใดเนี่ยอย่างพูดว่าเอ้ยทำไมโรงเรียนเวียดนามเปิดได้ ก็ต้องบอกว่าเขามีมาตรการอะไรบ้าง สมมุติว่ามีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อย คนใช่ไหมครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ สมมุติมีนักเรียน หนึ่งร้อย คน แต่เดิมทุกวันก็จะไปโรงเรียนกันวันละ หนึ่งร้อย คน มันเป็นไปได้ไหม เช่น คุณอาจจะทดลองก่อน หนึ่งร้อย คนเนี่ย ก็หารเป็นห้านะครับให้ไปกันวันละ ยี่สิบห้า คน สามสิบ คน เพิ่มระยะห่างให้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีมาตรการของ นักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยใส่หน้ากากนะครับใส่เฟสชิลด์นะครับทิ้งระยะห่างกัน คือ ไอ้มาตรการต่างๆเหล่านี้ ผมว่ามันสำคัญมากกว่า กฎหมายพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินด้วยนะครับ กฎหมายเนี่ยมันมีหน้าที่มา เรียกว่าจัดระเบียบแบบแผนกำหนดความประพฤติปฏิบัติของคนในสังคมถูกไหมครับแต่มันเป็นไปไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ว่าจะรัฐบาลไหนที่คุณจะไปนั่งไล่เช็คคนนะว่าเฮ้ยวันนี้คุณล้างมือหรือยังนี่อย่างเมื่อกี้ผมกลับมาปุ๊บผมก็ล้างมือเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรให้มันเรียบร้อยถูสบู่ถูถูนานๆแล้วก็ ถูไอ้คันโยกด้วยใช่ไหมครับ เขาก็ไม่เขาก็มาเช็คผมไม่ได้อะผม ผมทำหรือเปล่านะครับอันนั้นก็บ้าไปแต่ว่า อยู่ที่ความร่วมมือในเมื่อทุกคนเนี่ยครับอย่างเนี้ยภาพเนี้ยทุกคนที่ไปห้างเนี่ย ไม่มีใครนะครับที่ไม่ให้ความร่วมมือเพราะไม่มีใครครับ ที่อยากหรือว่ามีความสุขหรือแฮปปี้หรือดีใจมากที่ฉันติดโควิด สิบเก้า ไม่มีนะฮะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอสักคนที่แบบหลั่นล้าแฮปปี้โอ้โหฉันติดจังเลยดีใจจะได้รักษาฟรีแล้วไม่มีครับ ไม่มีครับเพราะว่า คุณก็ มันเซ็งตรงเนี้ยว่าคุณอาจจะไปแพร่เชื้อให้คนอื่นคุณก็ไม่รู้ว่า ไอ้ที่ผ่านมากี่วันแล้วคุณไปอยู่กับใครไปที่ไหนมาบ้างอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะนั้นไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะ ติดเชื้อหรือแพร่เชื้อนะครับจึงเป็นเหตุให้ทุกคนครับ ผมไม่เห็นนะฮะที่ไม่มีใครไม่ให้ไม่ให้ความร่วมมือจึงเป็นเหตุให้ทุกคนเนี่ยให้ความร่วมมือหมดเลย นะครับแล้วทุกคนก็ปฏิบัติอย่างดี ผมไปเนี่ยก็มันก็หงุดหงิดนิดหน่อย นะที่มันจะต้องมีอะไรมากขึ้นแต่ก็ก็เข้าใจอ่ะแล้วก็ ยินดีที่จะปฏิบัติตามนะครับมันก็ใช้เวลามากหน่อยแล้วแล้วคุณก็ต้อง พูดง่ายว่า คุณก็ต้องวางแผนว่าคุณไปแล้วคุณจะ ทำอะไรบ้างเนี่ยนะฮะไอ้ตรงเนี้ย เดี๋ยวให้ดูภาพนี้นะฮะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามา นี่คือภาพปกติที่ที่คุณจะต้องทำแล้วคุณจะต้องยอมรับนะครับถ้าคุณจะใช้บริการเขาคือคุณจะต้อง เอ่อลงทะเบียนไม่ว่าคุณจะใช้โทรศัพท์มือถือโดยการลงทะเบียนผ่าน คิว อาร์ Code หรือคุณจะใช้วิธีกรอกเอาก็ได้นะครับจะใช้วิธีกรอกเอาก็ได้ แต่ผมต้องเตือนไว้ว่าไอ้ที่กรอกไปเนี่ยคุณต้องดูแลให้ดีนะครับ คุณต้องดูแลให้ดีว่าเขาเอาข้อมูล อะไรไปใช้บ้างนะครับ อ่านะครับอันนี้เข้ามาทาง Facebook มีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้อาจารย์บ้านเมืองเราเอ่อก็มันก็ต้องเปลี่ยนไปอย่างนี้ครับทางทางรัฐเนี่ยก็ ต้องให้ความรู้ตรงนี้ต้อง พยายามออขอให้ประชาชน เขาเห็นด้วยนะครับซึ่ง พูดดีๆกันได้พูดกันดีๆก็ได้ไม่ต้องข่มขู่ไม่ต้องแบบ ไปใช้กฎหมายไล่จับติดคุกอะไรต่างๆนะครับผมว่าคนไทยก็ ก็ฟังอ่ะนะ ก็ทุกคนก็ให้ความร่วมมืออยู่แล้วครับ เอ่อเขาอาจจะบอกว่ามันไม่เหมือนกันสถานที่ ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็แล้วแต่อันนี้คุณจะต้องทำนะ เอ่อผมโชว์ไปสองรอบแล้วอ่ะเดี๋ยวโชว์อีกทีหนึ่ง นะฮะโทษที คุณต้องเช็คเอาท์อย่างเงี้ยครับ คุณเช็คอินแล้วคุณต้องเช็คเอาท์ด้วยคุณไม่ไม่เช็คเอาท์มันจะ มันจะไม่ไม่ครบระบบนะฮะ โอเค นะครับ ก็มาแชร์ให้ฟังนะครับครั้งนี้ก็ ถ่ายทอดสดนะฮะผ่าน Facebook Page นะครับของเอกชัยแล้วก็ผ่าน YouTube นะครับ icyremy นะครับถ้าท่านใดสนใจหรือว่าสะดวกก็ช่วยเข้าไป กด follow นะครับกด subscribe นะครับจะกดอะไรก็ไม่รู้ล่ะผมก็ไม่รู้แล้วก็ลองไปเลือกดูแล้วกันครับว่า ว่าท่านชอบ ไอ้คลิปต่างๆหัวข้ออะไรนะฮะซึ่ง ผมพยายาม ทำให้มันเป็นตัวผมมากที่สุดนะผมไม่เห็นด้วยเลยที่คนที่ว่าเฮ้ยต้องทำคลิปอย่างนี้คนจะได้ยอดไลค์เยอะๆได้ follow เยอะๆไม่เอาไม่ไม่ทำ ทำอะไรที่มันแบบ คือตัวเรามากที่สุด ให้เห็นแล้วบอกเออเนี่ยนึกถึงผมอะไรเงี้ยนะฮะ มันไม่มันก็ไม่ได้ยอดไลค์ยอดอะไรเยอะหรอกมันก็ไม่มีกราฟงกราฟิกอะไรเยอะอย่างมากก็ก็เนี่ย <laughs> ก็ทำแค่เนี้ย แต่ว่า ก็ พอพูดไปแล้วมันก็พูดจากใจไงครับมันก็ไม่ต้องมานั่ง เสกสรรปั้นแต่งคำพูดนะครับโอเค ขอบคุณนะครับแล้วก็ ใครมาไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังแล้วกันนะครับสวัสดีครับ